มา จำได้ไหม โอ้โห โอ้ย เสือจำได้ เสือนอนอยู่เหรอ ฮะ นอนเหรอ ฮะ เออ นอน จำได้เสือ เอ้า พี่ ดี สวัสดีพี่ สวัสดีครับพี่ชาย ไหนเลี่ยนอยู่ไหนนะ เอ้า เลี่ยน ทำไมเลี่ยนโตขึ้นเยอะเลยอ่ะ เลี่ยนมาเร็วเลี่ยน ไหนวะ
ตามมา ตามมา
เอ้า เลี่ยนเร็ว เลี่ยน
เอาตัวซะงั้น
เลี่ยนมาเร็ว เลี่ยน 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 เฮ้ย เฮ้ย เร็ว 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 เลี่ยน ไป ทุกคน ถึงแล้วครับผม เอ้า เลี่ยน โอ้ย เลี่ยนโตขึ้นเยอะเลยนะ เลี่ยนนะ เลี่ยนโตขึ้นเยอะเลยนะ เลี่ยนอะ อันนี้มาดูหน่อย มา นี่ นี่ ไอเลี่ยนโตขึ้นเยอะเลยทุกคน ดูดิ เลี่ยนโตขึ้นเยอะเลยนะ โอ้ ไอแดง ดูไอแดง โอ้ คิดถึงเหมือนกัน โอ้ เสือ โอ้ เลี่ยน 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 โอ้ เลี่ยน เลี่ยน นี่ครับ นี่ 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 เลี่ยน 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 มาเร็ว เร็ว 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 อุ้ย นี่แม่ นี่แม่เลี่ยน ดูอะ ดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห มาเต็มเลย ฮะ ไป ไป โอเคครับ ถึงครับ ทุกคน เอา เลี่ยน เลี่ยนเยี่ยวไอ้ โอ้โห ไป โอ้ย โอเคครับ ถึงอย่างปลอดภัยครับทุกคน แล้วก็เราก็มาทำงานกันอีกเช่นเคยครับผม มาทำหน้าที่กันอีกเช่นเคยครับ เฮ้ย อะไรกัน ดู ดูดิ ดูดิ โอ้ ตามมาถึงนี่เลยเหรอ ฮะ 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 เลี่ยน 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 โอ้ย แดง ไอ้เสือ เสือ อันนี้เสือ โอ้โห เลี่ยน คลานมาเร็ว เร็ว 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 คลานโชว์พ่อหน่อย โอ้ย นอนเลย นอนเลย นอนกะกลิ้งเลย โอ้ เก่งมาก เดี๋ยวอาบน้ำ เดี๋ยวอาบน้ำให้ เฮ้ย พี่ลีดูดิ เฮ้ย อย่าไปนอนตรงนั้น โอ้
ดูนะ เราเรียกเรียกมันก็มานะ
ใช่พี่ เฮ้ย มาเต็มเลย โอ้ ถึงห้องแล้ว ถึงห้องแล้ว ถึงห้องแล้วจ้ะ ถึงห้องแล้วจ้ะ เฮ้ย อย่าลังกะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ น้องเลียน โอ้ โอ้ เลียนคาบไม้เป็นแล้วอะ ไหน โอเคครับทุกคนครับ ถึงห้องแล้วครับ แค่นี้แหละ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ย นี่ ถึงที่นอนแล้วครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันวิดีโอหน้าครับ